เด็กยะลาสบายดีป่ะ B C แล้วก็อันนี้ A ทั้งหมดนี้คือหนึ่งร้อย ตรงนี้ X ตรงนี้ T ตรงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบ ทำความเข้าใจครับ น้องๆครับตอนนี้เราเห็นคุณสมบัติข้อที่หนึ่งครับว่า มุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเก้าสิบตรงนี้นะเก้าสิบ น้องๆหนึ่งร้อยลบเก้าสิบเหลือเท่าไหร่ฮะ ตรงนี้เหลือสิบ ตรงนี้ร้อยสี่สิบตรงนี้เท่าไหร่ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบวกสิบเป็นเท่าไหร่ ร้อยร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบลบร้อยห้าสิบต่อสามสิบ อ่า รูปสี่เหลี่ยมที่บรรจุอยู่ในวงกลมนะครับโดยที่จุดทั้งสี่ต้องอยู่บนส่วนโค้งของวงกลม นะครับ ขีดเส้นใต้คำว่า จุดทั้งสี่ต้องอยู่บนส่วนโค้งของวงกลมอ่าขีดเส้นใต้นะครับ จุดทั้งสี่ ต้องอยู่บนส่วนโค้งของวงกลม นะครับแล้วขีดเส้นใต้ว่ามุมตรงกันข้ามนะครับบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ นะมุมตรงข้ามเนี่ยของสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลมเนี่ยจะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าเก้าสิบเจ็ดข้อสองอ่าอย่างเช่นข้อสองนี้สบายเลยนะครับ ข้อสองนี้เป็นข้อแรกนะครับมันจึงค่อนข้างยังง่ายอยู่หน้าเก้าสิบเจ็ดนะครับ ข้อสองนะครับ นี่ B ตรงนี้ C นะครับ เมื่อวานดูข่าวแล้วตกใจเพิ่มขึ้นอีกเนาะทำไมครับ ตกลงว่าน้ำท่วมเนี่ยยี่สิบเจ็ดจังหวัดแล้วนะครับ หนาวใช่ไหมอ่าใครหนาวบอกได้นะครับ ยี่สิบเจ็ดนี้โอ้โหพอเอาไปคูณสามได้อะไรครับ ยี่สิบเจ็ดคูณสามมาได้แปดสิบเอ็ดแต่ประเทศไทยมีเจ็ดสิบเท่าไหร่ เจ็ดสิบหกไปเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับนะก็ประมาณหนึ่งในสามของประเทศครับตอนนี้จังหวัดที่น้ำท่วมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คิดเป็นสามสามจุดประมาณ สามสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนะครับที่น้ำท่วมเขาเรียกว่าค่อนประเทศใช่ไหมคำว่าค่อนนี้เท่าไหร่ นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แหละครับคือสิ่งที่เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยไปทำลายธรรมชาติก่อนใช่ไหม ทางน้ำมันเดินของมันตามธรรมชาติแต่มนุษย์ทำไมสร้างบ้านเรือน ใช่ไหมครับถมดิน นะครับทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับทำแหล่งชุมชนเนี่ย ก็ยุ่งกันนะครับ นะ หาดใหญ่ก็มีปัญหาอยู่พักหนึ่งนะครับแต่ว่า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ได้ สร้างสะพานหลายๆสะพานขึ้นมาแล้วก็คลองรอต่างๆทำให้หาดใหญ่เนี่ยก็ จริงๆแล้วน่าจะท่วมหลายรอบนะครับแต่ว่า ด้วยพระปรีชาสามารถของในหลวง นะครับก็ให้สร้างคอรอรอต่างๆเนี่ยขึ้นมานะครับจริงๆเนี่ยหาดใหญ่เนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นแอ่งน้ำเลยนะครับคือรอบหาดใหญ่เนี่ยเป็นถนนหมดเลย และถนนเนี่ยสูงกว่าตัวเมืองหาดใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับน้ำมาทีไรหาดใหญ่ท่วมประจำนะครับจนมีครั้งหนึ่งนะครับในวันที่สี่ธันวาปีเท่าไหร่พี่แบงค์จำไม่ได้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นสี่ธันวาปีสี่สามนะครับในหลวงพูดถึงหาดใหญ่เลยนะครับ นะโอวาทในครั้งนั้นเนี่ยในหลวงกล่าวถึงหาดใหญ่เลยเที่ยวนี้ก็หาดใหญ่ก็โอเคนะครับแต่ว่ารอบนอกหาดใหญ่นี้เหนื่อยนิดนึง นะครับเพราะว่าเขาพยายามจะเซฟ ใช่ไหมครับนะเขาก็ระบายน้ำออกไปเสร็จด้านนอกเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะครับนะนี่คือเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยพี่คิดว่าหาดใหญ่คงจะเหนื่อยอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าคิดว่า ทุกปีนะครับพฤศจิกหาดใหญ่จะเหนื่อยทุกปี นะปีนี้ก็คิดว่าเนี่ยเตรียมตัวรับมือเลยนะครับนะ อ่าโอเค ตรงนี้ C ตรงนี้ A นะครับ นะตรงนี้ X แล้วก็มุมนี้นะครับเจ็ดสิบห้าองศานะครับ A B C D สี่เหลี่ยมนะครับ A B C D เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนะครับมีมุมทั้งสี่ นะครับ นะอยู่บนเส้นรอบวง หลักการทำข้อนี้นะครับคือให้น้องๆนะครับเอาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ลบด้วยเจ็ดสิบห้านะครับ ลบไปแล้วเนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าองศานะครับ หนึ่งร้อยห้าองศา นะครับข้อสอง หนึ่งร้อยห้าองศา ต่อไปข้อสามนะครับเตรียมตัว ข้อสาม ทำความเข้าใจนะครับลบนะข้อสองผ่านทีนี้เรามาดูข้อสาม ก็จะใช้คุณสมบัติข้อสี่เช่นกันเนี่ยครับก็คือ มุมตรงข้ามของสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนะครับจะมีขนาดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับข้อสาม เรามาดูนะครับว่าใครจะถูกข้อสามบ้าง มันต้องฝึกสังเกตนะครับน้องๆครับนะ โอเค นี่ นี่คือ D นี่คือ C นะครับ B นะครับอันนี้คือสี่สิบองศามันต้องฝึกนะครับทุกอย่าง นะครับ ยิ่งใครเนี่ยนะ ปีหน้ามจบม สาม แล้วผู้ชายคนไหนอยากไปเรียนเตรียมทหารนี้พี่แบงค์มีเพื่อน ห้องเดียวพี่แบงค์เนี่ยห้องพี่แบงค์ที่ยวเนี่ยมีอยู่สี่สิบคนนะครับ มีเพื่อนอยู่เตรียมทหารถึงสามคนสามเหล่าทัพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความ รู้ทางด้านเตรียมทหารเนี่ยพี่แบงค์ก็รู้บ้างเพราะว่าสามคนนี้สนิทกับพี่แบงค์หมดเลย บอกเลยนะครับว่าเตรียมทหารเนี่ยเขาฝึกให้เด็กรู้จักความอดทน นะเพราะฉะนั้นใครที่จะไปสอบเตรียมทหารเนี่ยต้องฟิตร่างกายไว้เลย ฟิตไว้เลยครับ นะเขาให้เด็กฝึกความอดทนเขามีความเชื่อว่า ใครนะถ้าเราสามารถอดทนในสิ่งที่คนอื่นอดทนได้โดยยากคนนั้นก็ย่อมได้รับสิ่งที่บุคคลอื่นรับได้โดยยากเช่นกัน นี่คือสโลแกนของเตรียมทหารเลยนะครับอดทนในสิ่งที่อดทนคนผู้อื่นอดทนได้ยากก็ย่อมได้รับสิ่งที่บุคคลอื่นได้รับโดยยากเช่นกัน น้องๆเคยรู้ใช่ไหมครับว่าเขามีท่าทำโทษอะไรแปลกๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเตรียมทหารให้หัวปักพื้นนะครับเพื่อนพี่แบงค์เนี่ยโดนเอาหัวปักพื้นเนี่ยนะครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับนะเพื่อฝึกความอดทนนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่จะสอบเตรียมทหารก็ต้องฟิตร่างกายแล้วนะครับตอนนี้นะหลายคนอยากไปสอบนะครับก็มีเพื่อนแบงค์ ห้องอื่นด้วยนะมีด้วยนะเข้าไปเรียนเตรียมทหารได้เดือนหนึ่งแล้วก็ขอลาออกเพราะว่าไม่ไหวช่วงแรกเนี่ยเขาจะเล่น ปรับสภาพร่างกายให้มันหนัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แบงค์เป็นห่วงน้องหลายคนนะครับที่กำลังคิดจะไปสอบเตรียมทหารก็นอกจากวิชาการแล้วก็ร่างกายด้วยนะครับส่วนน้องๆที่สนใจด้านสายทหารสายตำรวจ นะครับตอนนี้นะครับ โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับเปิดรับสมัครนักเรียนนายร้อยหญิงแล้วนะครับรู้สึกว่าจะสองสามรุ่นแล้วนะครับแต่วุฒิจบม หก นะครับตอนนี้เนี่ยโรงเรียนนายร้อยตำรวจอยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมปัจจุบันเนี่ยมีนักเรียนนายร้อยหญิงแล้วนะครับเป็นรุ่นแรกรู้สึกว่าสองสามปีแล้วนะครับมีมาอ่าโอเคนะครับ พอดีได้คุยกับเพื่อนที่เป็นตำรวจอยู่นะครับเขาก็ฝากมาประชาสัมพันธ์ สำหรับน้องๆผู้หญิงนะครับว่าใครอยากเป็นนายร้อยยิ่ง รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆไงนะถ้ารุ่นของน้องจบม หก ก็เป็นรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าอะไรประมาณนั้นนะก็แล้วแต่นะก็มันก็ยังไม่เยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อสามนะครับโจทย์ข้อนี้เห็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับแน่นอนเลยครับมุมที่ฐานมันต้องการเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบสี่สิบนะครับมันก็จะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ ให้น้องๆทุกคนนะครับนำหนึ่งร้อยสี่สิบไปหารด้วยสองได้อะไรครับเจ็ดสิบอ่ามุมนี้คือเจ็ดสิบนะครับ อ่าทีนี้นะครับให้น้องทุกคนมองมันเป็นสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลมนะครับแนบอยู่ปึ๊บ ปึ๊บ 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 อ่าทำความเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงนี้เนี่ยนะครับมุมตรงข้ามมุมตรงข้ามเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีขนาดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา พี่แบงค์ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบเจ็ดสิบเหลือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบเหลือเท่าไหร่ครับอ่าเหลือหนึ่งร้อยสิบองศานะครับนี่คือคำตอบข้อสาม แค่นี้เรามาดูข้อสี่นะครับ ตอนเปิดเทอมนะครับน้องคนไหนที่คิดไม่ได้ข้อไหนน้องโทรมาถามเลยนะครับเนาะ อ่าข้อสี่นะครับ นี่คือ D นะครับนี่คือ A นี่คือ O สามสิบองศานะครับ นี่ ตรงนี้หนึ่งร้อยสามสิบ ตรงนี้คือ B เปลี่ยนตัวนะครับ คุณสมบัติข้อที่สี่ มุมตรงข้ามของสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลมมีขนาดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้ต้องการหา x ตอบเท่าไหร่ครับข้อนี้ใครอยากตอบบ้าง อ่าไม่ยากนะครับเก่งมาก ข้อนี้เนี่ย โอ เอ เนี่ย ยาวเท่า โอ บี เป็นรัศมีเห็นไหมเจอบ่อยมาก มุมที่ฐานจะต้องมีขนาดเท่ากันอีกแล้วตะแคงคอโอ้โอหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสามสิบเหลือเท่าไหร่ เหลือห้าสิบ นะครับเอาห้าสิบไปหารด้วยสองครับแบลแวลพอแบลแวล ได้ยี่สิบห้าครับแบลแวล ตรงนี้ได้อะไรครับยี่สิบห้าครับ ดีมากครับแบลแวล แค่นี้นะครับให้เราดูสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมก็คือคุณสมบัติข้อสี่ สี่เหลี่ยมแนบในวงกลมคือคุณสมบัติข้อสี่นะครับนี่ ยี่สิบห้าบวกสามสิบได้อะไรครับห้าสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นมุมตรงข้ามกับ x ใช่ไหมครับ คุณสมบัติก็คือให้เอามุมตรงข้ามมาบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับพี่ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบห้าสิบห้าเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ คำตอบข้อนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศา